สวัสดีครับ แล้วมื้อนี้นะครับ เฮามาพบกับช่องดาโดมแชนแนลนะครับ ผมสิพามาเบิ่งนะครับ แปลงการเกษตรนะครับ ของผมเองนะครับ ปลูกทั้งหมดนะครับ สี่งานครับ ประมาณ 3 ไร่กว่าครับ เพราะว่านานี้มัน 5 ไร่ 5 ไร่เศษๆ ครับ อันนี้นะครับ งานแรกนะครับ สิเป็นบักถั่วครับ บักถั่วฝักยาวนะครับ บักถั่วยาว ผมปลูกกันในจักแถวนี่ บ่ได้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ หลายแถวอยู่ครับ เอามาเบิ่งต้นมันใกล้ๆ นี่ เราต้องมาเบิ่งครับว่ามันมีเพลี้ยบ่ ต้นนี้คือบ่มีเพลี้ยครับ อันนี้คือบักถั่วนะครับ บักถั่ว บักถั่ว บักถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้ก่อนครับ สิมาเฮ็ดฮั้วให้มันอยู่ เฮ็ดคืออิหยังล่ะ คันบ้านผมภาษาลาวเขาสิเอิ้นว่าเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดเคอะให้มันอยู่ คือเพิ่นว่าเฮ็ดฮั้ว อันนี้ครับ วันนี้ผมก็เบิ่ง ต้องมาเบิ่งมันครับว่ามีเพลี้ยบ่ ถ้ามีเพลี้ยเราก็เอาปุ๋ยหมักมาจำกัดมันครับ ปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมัก นี่ครับ บักถั่วครับ บักถั่ว อันนี้คือบักถั่วนะครับ บักถั่ว อันนี้คือต้นบักถั่ว อันนี้ผมปลูกได้ประมาณ 3 อาทิตย์กว่า 4 อาทิตย์ เดือนหนึ่งนะครับ อันนี้มันคือสิเป็นโรคครับ อันนี้ ต้นแข็งแรงดีครับ อันนี้ นี่คือบักถั่วนะครับ บักถั่ว นี่ครับ บักถั่วผมก็งามอยู่ครับ ก็ดูแลนะครับ ดูแลมัน นี่คือต้นบักแตงกวาครับ บักแตงกวา อันนี้ปลูกได้อาทิตย์กว่านะครับ มันกำลังขึ้นงามครับ กำลังงาม นี่ครับ ก็หดน้ำมันไปหม่องนึงนะครับ ตอนหดน้ำบ่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันบ่สะดวกในการถือกล้อง ไปเรื่อย นี่ครับ อู้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบักแตงจริงครับ บักแตงจริง งานนี้ทั้งงานครับ สัตว์แต่บักแตงจริงเลยครับ อันนี้ปลูก อันนี้ปู่เพิ่นเอาบักถั่วฟ้ามาหว่านใส่ครับ มันก็สิแนมหาต้นมันยากอยู่นะครับ เพิ่นเอาต้นบักถั่วฟ้ามาหว่านใส่ ปรับปรุงดินเพิ่นว่า นี่ครับต้นบักแตงจริงครับ กำลังเกิดครับ บักแตงจริง เราก็ต้องมาเบิ่งอีกคือเก่ามันมีพวกแมงมากินบ่อันนี้ก็จะเป็นแมงนะครับเบิ่งฮอยแมงมากิน นี่ครับแมงมากิน ปุ๋ยเคมีพวกเขาใส่แต่ ฮอร์โมนนะครับ ใส่ได้ฮอร์โมนมันนี่มันกำลังออกดอกครับ ออกดอก เมื่อยครับ รดน้ำนี่ นี่ครับมันกำลังออกดอกผักแดงจริงนะครับ งานนี้นะครับนี่ครับเมื่องานนี้งานเดียวครับ ผมใส่บัก แตงจริงหมดเลยครับมันก็เกิดแน่บ่เกิดแน่ครับเพราะดินมันบ่เปียกครับ ฝนบ่ตกก็บ่ได้รดน้ำมัน นะครับ ผมก็บ่ได้มีเวลาปานนั้นเพราะว่าผมก็ฝึกสอนอยู่นะครับ สิมาแค่ ยามเลิกเรียนครับเมือง นี่ครับ โอ้มีแมงอยู่ แมงตักเต่าแมงตักเต่า โอ้มันสิมากินใบมันโอ้ตัวน้อยๆมันก็ออกดอกครับนี่ ถ้าเบิ่งยามมันออกหน่วยมันสิเป็นจั่งใดนี่ครับ ถ้าเบิ่งงานต่อไปมันสิเป็น งานต่อไปผมใส่บักแตงโมครับบักแตงโมหมดเลยงานหนึ่ง นี่บักแตงโมครับ งานนี้ทางงานครับมีแต่บักแตงโมครับ นี่เพิ่นก็เอาบักถั่วฝามาหว่านใส่คือเก่า บ่เข้าใจนำเพิ่น อันนี้ครับ มันกำลังออกยอดครับนี่ ออกยอดมัน มาเบิ่งต้นใหญ่ เบิ่งมันออกดอกครับนี่ มันกำลังออกดอก มันบ่ทันติดหน่วยครับ บางกอมันก็ติดหน่วยแล้ว เราก็ต้องเบิ่งเพลี้ยมันคือกัน ดู เบิ่งเพลี้ยมันกินบ่นี่ครับมันกินอยู่ห้อยนี่เป็นห้อย เป็นแมลงอยู่ครับ โอ้ออกหน่วยแล้วนี่ นี่น้อยครับกำลังออกหน่วย เบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้มันเหี่ยว โอ้นี่ถือ โอ้มันถือควายเหยียบ มันมีควายชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้ครับ แต่บ่มีผู้ใดออกมาเบิ่งแต่ไรให้ห้อยมันเหยียบ นี่มันโฟกัสให้ อ๋อ มันหักมันก็เหี่ยวครับ มันกำลังออกดอกนี่ เบิ่งก้อนนี้ก้อนนี้คือสิกอใหญ่ ก้อนนี้มันกอใหญ่อยู่ครับบักแตงโมกำลังออกยอดงามๆครับ เปลี่ยนด้วยคุ้ยเขามาลักเหยียบ นี่ครับ มื้อนั้นผมมาใส่ฮอร์โมนมัน มันมีบางกอมันออกหน่วยมันส่ำหัวนิ้วโป้งมือครับ จักมันกอใดผมจำบ่ได้ มันหลายโพด ไปเรื่อยครับ ย่างเบิ่ง เบิ่งว่ามีเพลี้ยมีหยังลงบ่ ย่างเบิ่งว่ามันมีควายมันย่างเหยียบบ่ครับ มันมักมีควายมีงัวมันย่างเหยียบ นี่มันกำลังออกดอกครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิได้กินแล้วล่ะ รอก่อน รอก่อน นี่ก็ดอก ตอนนี้ดอกหลายครับ ตอนนี้มันแตกยอดมาใหญ่แล้ว นี่ก็หนึ่งครับ นี่ก็กอใหญ่อยู่ นี่ อันนี้กอใหญ่อยู่ อันนี้ มันมีอีกกอหนึ่งที่ว่าเพลี้ยมันลงหลาย แต่ผมจะย้ายเบิ่งว่ามันหายยัง มื้อนั้นผมเอาปุ๋ยหมักมาฉีด นี่ครับ เป็นการเกษตรแบบหลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวไหมครับ เราก็เอาแตงโมมาปลูกใส่ ให้เป็นปุ๋ยกันนะครับ เก็บหน่วยมาแล้วก็ต้นมันก็ไถกลบดินไปโลด เป็นปุ๋ยใส่นานะครับ ข้าวมันก็สิได้งามแน่ มาเบิ่งครับ เบิ่งว่ามีเพลี้ยลงบ่ อ๋อ บ่มีแล้วครับ หายหมดแล้ว มื้อนั้นผมมาฉีดผมก็บ่ได้ถ่ายว่ามันมีเพลี้ยบ่ มาคนเดียวมื้อนั้น ปู่เพิ่นบ่อยู่ ปู่เพิ่นไปเฮ็ดงาน นี่ กอนี่มี ที่ผมว่าเพลี้ยมันลงหลายๆ นี่ฮอยมันกินครับ ทั้งเพลี้ยทั้งแมง นี่กินจนใบมันเหี่ยน อันนี้มันบ่แม่นพันธุ์จินตหรานะ มันพันธุ์อิหยังเนาะ เขาซื้อมา ผมก็บ่ได้อ่าน บ่มีหน้าที่ปลูกก็ปลูกอย่างเดียวครับ ครับ นี่นะครับ งานนี้ก็ทั้งงานเลย บักแตงโมล้วนๆ ใครสนใจก็ยามมันใหญ่พู้นล่ะครับ เขาจะได้เอาออกขายแน่ นี่ก็ออกดอกอยู่แล้ว นี่บักแตงโมนะครับ ต่อไปผมจะพาไปเบิ่งบักอึครับ บักอึส่วนหนึ่งนะครับ งานนั้นสิเป็นบักอึครึ่งหนึ่ง บักแตงโมอีกครึ่งหนึ่งนะครับ บักอึกับบักแตงโมนะครับ ปลูกผสมกันเลย <coughs> เบิ่งก่อน โอ้ บ่มีเพลี้ย เอาเริ่มออกยอดมาเรื่อยๆ แล้ว เริ่มงามขึ้นครับ งามขึ้น โอ้ เบิ่งกอนี่ กอนี่มันใหญ่ครับ กอนี่ โอ้ ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้คือสิกอใหญ่ครับ ปะ เอาไปเบิ่งบักอึครับ บักอึ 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 อันนี้เป็นนาของผมเองครับ ปลูกครึ่งหนึ่ง มันมีอยู่ 5 ไร่ครับ ตอนนี้ก็ปลูกประมาณ 3 ไร่กว่าๆ บ่ได้ปลูกหมด <coughs> นี่ครับ นี่เป็นบักอึนะครับ บักอึ บักอึ ประมาณเกือบหมดงานแล้วครับ พู้น ฝั่งพู้นสิเป็นบักแตงโมของย่าครับ เพิ่นมาปลูกนำ พาเบิ่งครับ ใกล้ๆ ตัวนี้ก็บ่ค่อยนะครับ เพลี้ยนะครับ เพลี้ยลง โอ้ย ตายห่าเลย โอ้ย เบิ่งฮอยตีนครับ ควายนะครับ คักครับ โอ้ย ต้นกำลังงาม นี่นะครับ บอกแล้วก็แล้วว่าควายมันมาลงครับ จักผมสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ย คันผมเอาปืนมายิงตอนกลางคืนก็ผิดอีก โอ้ย แย่ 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 คือเป็นจั่งซี้ กำลังเกิดงามๆ โอ้ยเนาะ นี่ครับ กำลังออกยอด อันนี้บักอึครับ อันนี้บักอึ บักอึ ฟักทองนั่นแหละครับ ภาษาไทยก็เอิ้นฟักทองครับ แต่ภาษาลาวสิเอิ้นบักอึครับ นะ บักอึ นี่ครับ กำลังเกิด หลุมแหน่มันก็บ่เกิดครับ มันเป็นนำดินครับ ดินหม่องใดมันเปียก มันก็เกิด หม่องใดมันบ่เปียก มันก็บ่เกิด มันจะมี หม่องใดกำลังเกิดน้อยๆ กำลังเกิด หลุมแหน่มันก็เกิดใหญ่ครับ มันเป็นนำดิน คันดินมันมีความชื้นมันก็ใหญ่เร็ว นี่ก็แม่นครับ บ่มีเพลี้ย ไม่มีเพลี้ย มีแมลงมา แมลงไม่มีแล้ว มีแต่ควายมาครับ ย่างเหยียบหักถิ่มซื่อ เสียดายเด้ เดี๋ยวมันสิใหญ่ ปลูกก็แม่นปลูกง่ายๆ แล้วครับ ผมสิพาเบิ่งบักแตงโมของย่าครับ ของพี่น้อง ลาวมาปลูกนำ โอ้ ลาวปลูกสวนของลาวสิงามกว่าของผมอยู่ เพราะว่าฝั่งของลาวมันสิเป็นดินเปียกนะครับ ดินมันเปียก มันก็สิงามอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ย่างยากครับ บ่ได้ใส่เกิบบูทมา ใส่เกิบแตะมาลงไฮ่ <coughs> โอ้ อากาศเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เจ็บคอ นี่ครับ บักแตงโมเพิ่น เพิ่นก็มาใส่ปุ๋ยดูแล ทีนี้ก็เป็นผมมาฉีดให้ลาว ใส่ปุ๋ยหมักแหน่ หดน้ำแหน่ ฮอร์โมนนะครับ อันนี้ใส่ฮอร์โมนสองเทื่อของเพิ่น มันก็เลยงาม แต่ของผมใส่เทื่อเดียวนะครับ 7 มื้อก็สิมาฉีดเทื่อหนึ่ง อู้ ออกดอกแล้วครับ ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว อันนี้เป็นเทื่อแรกที่ผมมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เป็นเทื่อแรกที่มาถ่ายให้เบิ่ง แล้วเราต้องติดตามไปเรื่อยๆ ยามมันหน่วยมันสิเป็นจั่งใด ยามมันหน่วยออกมา มันสิหน่วยใหญ่บ่ มันสิกระจ่อน นี่ครับของเพิ่น โอ้ มีแต่ของเพิ่นหมด บักแตงโมของเพิ่น พู้นครับ ผมฮู้อยู่ดอกว่าควายผู้ใดมาลงนะครับ ก็จั่งว่า อันนี้ก็เป็นของป้า อันนี้ก็นาป้าครับ ลาวก็เลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ด เฮ็ดนาลาวอยู่พี้นะครับ อันควายนะ ผมบอกให้ว่า ตัวน้อยๆ แม่นไหม ลูกมันน่ะ ผมบอกว่าให้ล่ามดีๆ ให้สวนเขามันล่ามอีกแล้ว เพิ่นว่ามันยังน้อยอยู่ เพิ่นว่า โอ้ มันออกหน่วยแล้วครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ครับ มันกำลังออกหน่วย ว่าบอกให้ว่าสวนเขาไว้ มึงมัดมันไว้ก็ได้ เพิ่นก็ว่ามันยังน้อย เพิ่นย้านมันตาย เพิ่นว่า ผม โอ้ย นี่จั่งซี้บัดนี้ เฮ็ดนี่นี่ เหยียบของผมหักนี่ ให้ผมเฮ็ดจั่งใด ผมบ่อยากได้ครับ เงินค่าปรับน่ะ แต่ผมอยากให้มันคนรับผิดชอบแหน่ แม่นบ่ พี่น้องวะ แต่ผมสิปลูกมาได้บักแตงโม พืชผลทางเกษตร เหยียบเสียวหัก โอ้ อันนี้มันลอยเกิด ว่าแล้วมันสิตาย บ่ตาย เกิดเฉย ครับ มีส่ำนี้แหละนะครับ EP แรกส่ำนี้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวพู้นแหละครับ มอๆ มันสิออกหน่วย เดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับ มื้อนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อหลังก็จั่งมาเบิ่งกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ